เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราจัดโปรโมชั่นโคตรดีเลยมันน่าใช้มากๆเลยแล้วเราก็โอ้โหเจียกเงินแบบสุดยอดมากๆแถมขายแบบขาดทุนด้วยซ้ำแต่ทำไมผู้คนถึงไม่ค่อยซื้อของของเราเลยหรือยอดขายไม่ค่อยขึ้นมันเป็นแบบนี้ครับบางครั้งบางทีมันอาจจะเกิดจากเราวางตำแหน่งของโปรโมชั่นของเราไม่ถูกจุดครับเราอาจจะนำเสนอตัวโปรโมชั่นเนี่ยไม่ถูกช่วงเวลาของการขายของบางคนเนี่ยโอ้โหไปถึงก็จัดโปรโมชั่นเลยเนี่ยพี่ซื้อ1แถม1เลยนะตัวเนี้ยอ่ะถ้าสมมุติผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่นกีตาร์แล้วอยู่ดีๆมีคนมาเสนอขายกีตาร์ให้ผมว่าซื้อ1แถม1เนี่ยยี่ห้อนี้สุดยอดมากๆเลยราคาจริงๆเนี่ยมัน 4,500 ผมขายให้เลย 2,500 ถามว่าผมซื้อไหมไม่ซื้อเพราะผมไม่อินถึงแม้ว่าเขาจะจัดโปรมาดีมากมายขนาดไหนแบบโอ้โหมันน่าซื้อมากๆถ้าไม่ซื้อนี่โง่มากๆเลยแต่กูไม่อินไงพอไม่อินเสร็จปุ๊บเราก็จะไม่ตัดสินใจไงเพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์เรามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราสมองผมก็จะคิดว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูวะทำไมกูต้องไปซื้อวะแล้วซื้อมาทำอะไรวะซื้อมาเป็นของรกบ้านเฉยๆกีตาร์อาจจะมีคุณค่าสำหรับบางคนแต่อยู่บ้านผมมันอาจจะเป็นขยะก็ได้ ไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นการจัดวางโปรโมชั่นเนี่ยมันจะต้องจัดวางหลังจากที่เราวิเคราะห์เรื่องของสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ซะก่อนนะครับปัญหาของเขาคืออะไรเขาอยากจะได้อะไรแล้วสินค้าของเราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาให้เขาได้แบบไหน เราต้องนำเสนอตรงนี้ก่อนครับนำเสนอจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยราคาเต็มแม่งก็คุ้มแล้วอ้าวแล้วโปรโมชั่นนะเริ่มตรงไหนล่ะโปรโมชั่นมีวัตถุประสงค์อย่างเดียวเลยครับไม่ใช่ปิดการขายด้วยนะไม่ใช่ปิดการขายย้ำอีกครั้งนักขายหลายๆคนชอบใช้โปรโมชั่นในการปิดการขายแล้วยอดขายมันก็ไม่ขึ้นเพราะอะไรเพราะโปรโมชั่นมันไม่ได้มีหน้าที่ปิดการขายแต่โปรโมชั่นมีหน้าที่เดียวนั่นก็คือเร่งให้ลูกค้าตัดสินใจเร็วขึ้น นี่คือ keyword ของการจัดโปรโมชั่นนะครับบางคนโอ้โหใส่โปรโมชั่นโอ้ยอดขายก็ไม่ขึ้นครับการที่เราจะปิดการขายได้เนี่ยเราจะต้องปิดด้วยว่าสินค้าของเราตอบโจทย์ปัญหาของลูกค้าอย่างไรมันสามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้ยังไงต้องตอบโจทย์ตรงนี้มันถึงจะปิดการขายได้หลังจากปิดการขายแล้วลูกค้ายังอึกอักคือสนใจและสนใจ90 ละ 90% ละแต่ยังไม่โอนรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ถึงเวลาที่จะโอนนี่แหละช่วงเวลาที่เราจะต้องจัดโปรโมชั่นพี่ถ้าเกิดว่าซื้อวันนี้นะผมลดให้เลยกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ว่าไปพี่ถ้าเกิดว่าหมดตัวนี้แล้วนะที่เหลือคือตัวโชว์นะพี่ถ้าเกิดจัดซื้อวันนี้นะผมแถมอันนั้นอันนี้ให้ นี่คือหลักการของโปรโมชั่นโปรโมชั่นไม่ได้ทำให้เราปิดการขายได้แต่โปรโมชั่นเร่งให้ลูกค้าตัดสินใจไวขึ้นเพราะฉะนั้นลองเรียงลำดับให้ดีนะฮะอย่าเปิดด้วยโปรโมชั่นเพราะถ้าเกิดเปิดด้วยโปรโมชั่นปุ๊บเขาจะรู้สึกทันทีว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคา และของแถมที่เขาจะได้ คือพูดให้เห็นภาพคืออย่างเช่นผมขายโทรศัพท์ตัวเครื่องนี้นะครับผมขายอยู่ 15,000 ถ้าเกิดผมบอกว่าผมขาย 15,000 แต่ถ้าเกิดพี่ซื้อวันนี้นะผมขายให้2เครื่องเลยถ้าเราพูดแบบนี้ปุ๊บเมื่อไหร่เขาจะรู้สึกทันทีว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องหนึ่งอ่ะ 7,500 2 เครื่องอ่ะ 15,000 ทันทีครับของแถมจะกลายเป็นสินค้าไปทันทีแต่ถ้าเกิดเราขายว่าเครื่องเนี้ย 15,000 นะแล้วเราก็ดูความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเริ่มรู้สึกว่าอยากจะได้ละอยากจะควักเงิน 15,000 แล้วแต่เขายังไม่พร้อมโอนเขายังต้องแบบขอปรึกษาภรรยาก่อนขอเลื่อนเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมนี่แหละพอถึงจุดนี้ปุ๊บบอกเลยว่าพี่ถ้าเกิดซื้อวันนี้นะผมมีโปรโมชั่นให้พี่คนเดียวเลยเนี่ยให้ไปเลย2เครื่องแต่พี่ต้องโอนวันนี้นะนี่คือพลังของโปรโมชั่นครับเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นไม่ใช่เครื่องมือของการปิดการขายแต่เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเราไวมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมมีประโยชน์นะครับแล้วก็อยากจะกดติดตามแฟนเพจนะครับก็กดติดตามได้ที่แฟนเพจนี้เลยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ